ดึกแล้ว
เรื่องไหม
ว่าง
เดี๋ยว
สอนพูดภาษาใต้หน่อย
หนูต้องหลบ
มันคือรู้เรื่องใช่ไหม
เช่น
รู้ควัง
ประโยคยาวๆโอ๊ยตกใจ
เดี๋ยว
โซ่เดี๋ยวถีบหรอก
รถเท้าจะปึ้งเข้าไปสักทีล่ะ
เออน้องเมื่อกี้
ทำไมล่ะ
หนูต้องลดคีย์ไหมอะคะ
ไม่ต้อง
ทำไมคุณกับคนอื่นพูดดีโซ่ชอบพูดไม่ดีกับ
ถ้ามันไม่ถึงอะ
ใจร้ายว่ะ
แนะนำให้ลดหนึ่งเพราะว่า
เขาบอกว่าเวลาที่คนเราเวลาทำตรงข้ามมันจะเป็นความรู้สึกตรงข้ามด้วย
นั่งอยู่
เอาจริง
ดูดพลังด้วยนะ
ใช่เรื่องเลย
ถ้าไม่ชัวร์อย่าหรือว่าพี่ยังต้องลดเลยไม่กล้าเสี่ยง save ตัวเอง
โอ้ถังขยะเต็มได้น่าเกลียดมากอันไหนเต็มแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันนะเฮ้ยห้ามใช้เสียงดิเว้ยป้าน่าจะไม่พูดแล้ว
ทำไมคนบ้านนี้พูดไม่เพราะเลยมีคนชอบพูดภาษาอังกฤษ
ได้พี่ว่าอันนี้มันเจ็บไปหันหลังมาดีกว่าอย่างนี้โอเค
ทรมานกว่าเยอะ
กว่าจะขึ้นได้กว่ามันจะตายหายใจจนกว่าอากาศจะหมด
เคโตดอะสงสารพ่อบ้างดิ
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะ
สงสารพ่อ
สงสารโซ่ ไม่ใช่เมื่อกี้พี่ไบค์กำลังจะลงแบบ